Story แล้ว
เป็นบาร์เทนเดอร์ครับ บาร์เทนเดอร์ที่ร้องเพลงได้นิดหน่อย
Negative ไม่ได้มีเห็นไหมล่ะ ก็จะเห็นแต่ความที่กำลังบ่นอยู่ เป็นคนดีเป็นคนใจเย็น
สดชื่นนะคะ
สดชื่น
ไหนลองยิ้มไหนลองยิ้ม เวลายิ้มน่ารักนะเนี่ย ยิ้มดีๆยิ้มดี
ยิ้มแบบอะไรนะกิ๊กสุวัจนี
แก้วที่สอง ให้เฮาที่อกหัก สุขสันต์วันเสาร์ สุขสันต์วันเหงา สุขสันต์วันที่โตเจ้ากับเขาได้แต่เล่นแต่ สุขสันต์วันเสาร์ ขอให้โชคดี มีแหง หลอกให้เจ้ากับเขาได้แต่งให้ฮักแพงกันโดนโดน
ท่อนนี้อยู่ที่มือเพื่อนจับที่ไหล่ บอก
เห็นอีน้อย
กล้อง speed and action
เฮ้ย
Speed and action
หมดแล้ว
ครับสวัสดีครับ
มันมีที่ไหนบอกลูกค้าว่า
ไม่อยากกดดันกับ ไฟขาวตกแบ็ค โอเคอ่ะเขาร้องสุขสันต์วันเสาร์เราก็ยืนงงก่อนแล้วก็ ตามมาแล้วกันแล้วก็เอา ประมาณนั้นครับ
เดี๋ยวจะว่าจะเปิดไปก่อนหน้านี้นิดนึงอยู่ค่ะ
โอเคครับอ่ะ3 2 1 and action
แก้วสุดท้าย น้ำตากับน้ำเมาเอาลงคอ
มา
สุขสันต์วันเสาร์ สุขสันต์วันเหงา
Action
โอเค
ขอบคุณมากค่ะ ฉลองเลย
เอ้านะครับขอเรียก ขออาล้างมือ
เอ้า
ครับ ชวนไปนั่งโต๊ะสิ นั่งด้วยกันไหมครับ เอาไปไปด้วยความแรกเลยไป นี่
งงว่าทำไมคนเดียวอ่ะ
ร้องไห้เลยสรุปก็อยู่คนเดียวอีกแล้ว ครับยกดื่ม เต่ง and action เดินมาเลย
ไอ้พวกนั้นเดินผ่านไปแบบไหน ไปยกจะกินมันเนี่ย มาข้าม ดูทำเป็นดูนาฬิกา ผมว่า
น่าจะกิน
แก้วไม่ได้หรอ
อ๋อไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
ผมมาดึงแค่นี้แหละ
แค่นี้ก็พอแล้วครับพี่หมอแล้วครับ
นั่นมันต่อช็อตยังไงบอกมา
เองเธอจะมองแก้ว นี่ครับเดี๋ยวผมดื่มเองครับ
เออมึงดื่มเอง
ช็อต
เออให้มันดื่มเองเลยเออมันก็แมนดูแมนนี่ดิ
โอเค ขอรับหน้าครับ
ออกไปเลยค่ะ
Action มองกันนะ ผมความเป็นห่วงว่าตามนี้ว่า
เป็น ห้องแห้งๆเลย
อกหัก อกหัก อกหักอ่ะ
โอ เค ครับ ขอระยะแคบนะ เดี๋ยวช็อตที่ต้องถ่ายไกลละ พระเอกลองยืน blocking ให้ดูแป๊บนึงครับ
จากอะไรนะ
เอ้ย ยกหัว ยิ้มใส่หัว มองออกไปข้างนอกใส่หัวยิ้ม ไปข้างนอก มองออกไปเลยครับ <laughs> ดีครับโอเค ไม่ได้ละ